ก็สวัสดีทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปวิดีโอครั้งนี้นะครับวันนี้เราจะมารีวิวพระเหรียญเกจิชื่อดังแห่งเมืองนครศรีอยุธยาที่มีพระเหรียญยอดนิยมติดหนึ่งในห้าเบญจภาคีพระเหรียญนะครับนั่นก็คือหลวงพ่อกลั่นวัดพระญาตินั่นเองนะครับซึ่งแน่นอนนะครับว่าเราไม่ได้นำเหรียญราคาหลักล้านมารีวิวให้ชมอย่างแน่นอนนะครับแต่วันนี้ผมจะมีทางเลือกมาให้ท่านผู้ชมนะสำหรับคนที่อยากจะบูชาเหรียญของหลวงพ่อกลั่นในราคาที่หลายๆคนอาจจะจับต้องได้ครับราคาการเล่นหาเนี่ยอยู่ในเรทราคา หนึ่งพัน กว่าบาทเท่านั้นเองนะครับไม่เกิน สองพัน นะครับนะพูดง่ายๆนะครับแล้วก็มีพิธีพุทธาภิเษกที่สมน้ำสมเนื้อเหมาะกับเหรียญหลวงพ่อกลั่นเป็นอย่างมากเรามีโอกาสได้เช่ามาหนึ่งเหรียญนะครับเห็นกันไหมเอ่ยเดี๋ยวผมขอหยิบออกจากซองก่อนนะครับ นี่ นี่ครับผมนี่คือเหรียญหลวงพ่อกลั่นนะครับออกในปี สองพันห้าร้อยยี่สิบเก้า นะครับโดยเหรียญรุ่นนี้นะครับจัดสร้างโดยนิตยสารสายศิลป์นะครับก็คือนิตยสารพระเครื่องนั่นเองนะครับโดยการจัดสร้างของเขานะครับจะนำเนื้อทองแดงกับแผ่นทองรอยจานของเกจิต่างๆนะครับนำมาหลอมเป็นชนวนมวลสารให้กับพระเหรียญหลวงพ่อกลั่นเหรียญนี้นะครับโดยที่เขาเนี่ยได้ทำการเชิญเกจิเจ็ดท่านนะครับมาร่วมพิธีปลุกเสกรายชื่อเกจิก็จะมีด้วยกันดังต่อไปนี้นะครับท่านที่หนึ่งนะครับหลวงปู่ดูวัดสแกครับท่านที่สองนะครับหลวงพ่อจรัญวัดอัมพวันครับท่านที่สามพระธรรมยานมุนีวัดกวิสลารามหลวงปู่ค้ำวัดวังว่าหลวงพ่อตาบวัดมะขามเลียงหลวงพ่อเอ็นวัดดอนทองแล้วก็หลวงพ่อสนิทวัดเชตุพนนะครับก็จะมีทั้งหมดด้วยกันประมาณนี้นะครับมาร่วมปลุกเสกนะครับก็ถือว่าเป็นเกจิชื่อดังในยุคสมัยครั้งนั้นนะครับแล้วก็ทันหลวงปู่ดูวัดสแกเสกด้วยนะท่านผู้ชมนะครับเดี๋ยวเรามาแกะให้ชมกันเลยดีกว่านะครับนะพอดีว่าเพิ่งเช่ามา สดๆร้อนๆเลยนะครับนี่ มาแกะซีลดูกัน พระเหรียญของเรา <coughs> นี่ครับ เหรียญถือว่าทำออกมาได้ค่อนข้างสวยงามมากนะครับผมมองว่าสามารถใช้แทนเหรียญราคาหลักล้านได้เลยนะครับเพราะว่าพิธีพุทธาภิเษกเนี่ยไม่ยิ่งหย่อนไปกว่าเหรียญที่ทันหลวงพ่อกลั่นเสกแน่นอนนะครับรายละเอียดเนี่ยก็จะมีความคล้ายคลึงกับเหรียญต้นฉบับเป็นอย่างมากแต่ก็จะมีความต่างกันตรงที่ว่าปีพศนะครับนะปีพศที่เขาใช้เนี่ยก็จะเป็นปีที่ออกนั่นเองนะครับพิมพ์หน้าของหลวงพ่อกลั่นก็จะมีความแตกต่างจากต้นฉบับนิดหน่อยนะครับแล้วก็บริเวณด้านข้างนะครับจะมีคำว่าหลวงพ่อ อุปชานแล้วก็วงเล็บกันวัดพระญาตินะครับซึ่งเหรียญต้นฉบับเนี่ยก็จะแกะไว้แบบนี้เหมือนกันนะครับนะแต่ฟอนต์ตัวหนังสือเนี่ยอาจจะไม่เหมือนกันนะครับเพราะว่ากรรมวิธีในการสร้างเนี่ยคนละแบบคนละยุคกันแล้วก็มาดูบริเวณด้านหลังนะครับบริเวณด้านหลังแน่นอนนะครับเขาได้มีการนำยันของต้นฉบับเนี่ยมาใช้นะครับแต่สิ่งที่แตกต่างกันนะครับเราก็จะเห็นได้เลยนะเขาจะมีคำว่านิตยสารสายศิลป์อันนี้ก็จะเป็นชื่อของผู้ที่จัดสร้างเหรียญรุ่นนี้นั่นเองเดี๋ยวเรามาตีกล้องดูเนื้อหากันดีกว่านะครับว่าจะเป็นยังไงเนาะอันนี้คือหน้าตาพระเหรียญนะครับต้องบอกเลยว่าค่อนข้างสวยงามเป็นเอกลักษณ์นะครับนี่ตามนี้เลยนะท่านผู้ชมนะครับ เหรียญหลวงพ่อกลั่นวัดพระญาตินะครับ นี่ ฟอนต์ตัวหนังสือคมชัดนะครับนะนี่ ให้ดูกันนะครับ รุ่นนี้ของแท้ดูค่อนข้างง่ายนะครับตามนี้เลยนะท่านผู้ชมนะครับเหรียญที่หลวงปู่ดูเสกเนี่ยบอกเลยว่ามีด้วยกันค่อนข้างหลากหลายรุ่นนะครับในพระเครื่องของหลวงพ่อกลั่นแต่ก็ต้องดูให้ดีนะเพราะว่าพระเก๊เนี่ยก็ออกมาระบาดค่อนข้างเยอะนะครับก็เช่าหาก็ระวังกันด้วยนะครับตัวหนังสือนะครับจะมีความเป็นรังผึ้งนะครับเห็นไหมท่านผู้ชมเนี่ยแสดงว่าฟอนต์ตัวหนังสือเนี่ยน่าจะมีการกัดด้วยน้ำกรดนะครับก็เลยออกมาเป็นรังผึ้งแบบนี้นะครับนะการกัดน้ำกรดเนี่ยก็จะมีการเริ่มใช้ในช่วงปีพศสองพันห้าร้อยยี่สิบกว่าเนี่ยแหละครับมีความคล้ายคลึงกับเหรียญของหลวงพ่อโกะเป็นอย่างมากนะครับแล้วก็มาดูฟอนต์ตัวอักษรของเขานะครับนะตัวอักษรของเขานะครับบางตัวเนี่ยจะมีเนื้อเกินออกมานะครับอย่างเช่นตัวสอเสือตรงนี้นะครับเนี่ย ตัวสอเสือตรงเนี้ยจะมีเนื้อเกินออกมานะครับนะแล้วก็ตรงบริเวณนอหนูนะครับจะมีเนื้อเกินออกมาเช่นเดียวกันนะครับ ตามนี้นะถ้าของปลอมถอดออกไปเนี่ยก็จะติดไม่คมเท่าขนาดนี้นะครับก็ถือว่ามาแนะนำพระเหรียญของหลวงพ่อกลั่นที่มีพิธีพุทธาภิเษกที่ดีแล้วก็มีความนิยมอย่างมากนะครับนะราคาการเล่นหาก็ถือว่าไม่แพงนะครับเป็นราคาที่จับต้องได้เป็นอย่างสูงนะครับใครที่สนใจก็ติดต่อสอบถามกันมาได้นะครับนะวันนี้ผมก็คงต้องขอตัวลากันไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ